เพจ phapanrim ผมตอนนี้นะครับจะมาพูดถึงกระเป๋าใบนี้นิดนึงนี่ให้ดูก่อนนะครับ กระเป๋าใบนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายท่านนะครับที่เป็นเขาเรียกอะไรเดียแฟนนะครับหรือว่าคนที่ติดตามเพจของผมมาตลอดเนี่ยก็จะเห็นใบนี้นะครับเคยเห็นใบนี้อยู่ ผมเคยนำมารีวิวเมื่อตอนต้นปีนะครับใบนี้ผมจำได้ประมาณเดือน3หรือเดือน4นี่แหละซึ่งช่วงต้นปี63ที่ผ่านมาถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยสถานการณ์ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกตอนนั้นก็คือเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดผมจำได้ว่าผมมารีวิวแล้วก็ตอนนั้น มีวางจำหน่ายผมรีวิวเสร็จผมก็ไปวางจำหน่ายที่ Shopee นะครับเพจไม่ใช่เพจสิเป็นร้านเป็น shop ร้านค้าออนไลน์ของเรานะครับที่อยู่บน Shopee นะครับแล้วก็มี ใน Shopee ใช่ไหมครับที่ออนไลน์แล้วก็มีที่อบจ.สงขลาแล้วก็มีที่เสรีการรีสอร์ทนะครับผมก็นำไปวางจำหน่ายตรงนั้นนะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรครับก็วางจำหน่ายก็ขายไปก็ขายได้บ้างไม่ได้บางไปเรื่อยๆนะครับตามภาษานะครับแต่วันนี้ที่นำมาคุยเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุของเหตุก็คือว่าช่วงหลังมานี้นะครับ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใบนี้ก็ขายออกไปดีเหมือนกันนะครับอบจ.สงขลาเนี่ยขายออกไป 3-4 ใบนะครับแล้วก็ ที่เสรีแกรนด์รีสอร์ทก็เพิ่งขายออกไปได้2ใบใบหรือ2ใบเนี่ยตอนนี้รอเช็คยอดอยู่นะครับ สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับตรงนี้เพราะว่าเราก็ทำออกมาสักพักหนึ่งแล้วมันเหมือนกับว่าแรกๆที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับลูกค้าอาจจะยังไม่เจอนะครับหรือว่าเหมือนกับยังไม่เจอเนื้อคู่กระเป๋าก็ยังไม่เจอลูกค้าลูกค้าก็ยังไม่เจอกระเป๋านะครับมันก็เลยออกไปช้าแล้วก็ออกไปน้อยๆนะครับแต่ช่วงหลังมานี้มันออกไปทีเดียว 4-5 ใบอย่างเงี้ยผมก็เลยแปลกดีเหมือนกันนะครับก็เลยถือโอกาสว่าไหนๆก็ออกไปจำหน่ายเขาเรียกว่าอะไรออกไปดีนะครับจ่ายขายไปได้ดีเนี่ย ก็เลยหยิบมารีวิวสักทีนึงนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาในเพจของผมหรือว่าอยู่มานานแล้วก็จริงแต่อาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมก็จะนำมาคุยให้ฟังนะครับ กระเป๋าใบนี้เนี่ยผมให้ชื่อมันว่ากระเป๋า10ชิ้นนะครับเหตุผลที่ให้ชื่อ10ชิ้นเพราะว่าอย่างนี้ จะเห็นว่าไอ้ตัวข้างนอกเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นผ้าแคนวาสนะครับที่เป็นแนวตั้งที่เป็นสีๆเนี่ยสลับเนี่ย มันมีทั้งหมด10ชิ้นนะครับที่วิ่งอยู่บนรอบตัวนี้ครับ เนี่ย10ชิ้นผมก็เลยตั้งชื่อมันง่ายๆเลยนะครับกระเป๋า10ชิ้นนะครับเป็นผ้าแคนวาสข้างนอกแล้วก็มันจะมีสายสะพายอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีสายอยู่2เส้นอันนึงเนี่ยเอาไว้สะพายไหล่แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นเหมือนสายถือนะครับตัวสายถือตัวนี้ถอดออกไม่ได้นะครับตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยถอดออกไม่ได้แต่ไอตัวสายสะพายเนี่ยมันเป็นคอหมานะครับเนี่ยมันถอดออกได้นะครับเกี่ยวไว้นะครับ2ด้านเลยถอดออกได้ เอาไว้สะพายไหล่นะครับแล้วก็ตัวข้างหน้าเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวผมไปให้ดูใกล้ๆนะว่าเป็นยังไงนะครับ คือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกันก็คือเป็นลักษณะเหมือนทรงแนวตั้งนะครับของตัวชิ้นงานนะครับเนี่ยแนวตั้งแบบนี้นะครับ10ชิ้นแต่ว่าตัวด้านหน้าเนี่ย มันจะมีซิปซ่อนอยู่ข้างหน้านิดนึงตรงนี้นะครับนี่เป็นช่องอยู่ตรงนี้ครับ เป็นซิปซ่อนเปิดอยู่แล้วก็ข้างในจะเป็นกระเป๋าช่องลับแบบนี้ครับเอาไว้ใส่มือถือใส่กระเป๋าตังอะไรก็ได้นะครับโดยที่ว่าเวลาใส่ข้างหน้าปุ๊บเนี่ยแล้วก็ปิดซิปนะครับ เนี่ยปิดซิปแบบนี้ครับ คือใส่ข้างหน้าแล้วไม่ต้องเอามือล้วงเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวกระเป๋าข้างบนเนี่ยจะไม่มีซิปนะครับ ไม่มีซิปปิดเปิดนะครับ ไม่มีกระดุมไม่มีอะไรเลย ใช้วิธีการดึงเชือกตรงนี้ครับปิดเข้ามาแบบนี้นี่ครับดึงแบบนี้มันก็จะปิดปากข้างบนนะครับ แล้วตรงนี้ก็ไปผูกเอานะครับ หรือจะไม่ผูกก็แล้วแต่นะครับนี่จะผูกโบหรือไม่ผูกมันก็อยู่ของมันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีสายถืออย่างที่บอกนะครับ สายถือแล้วก็สายสะพายไหล่แบบนี้ครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะถือหรือจะสะพายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไง เวลาเราเปิดออกก็ดึงแบบนี้ครับ นะครับก็คลี่ออกมาแบบนี้ ข้างในเนี่ยก็คือจะเป็นผ้า PVC เดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ข้างในเป็นผ้า PVC มันจะมีความเหนียวหนืดๆอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ข้างในก็ไม่มีลูกเล่นอะไรซับซ้อนนะครับ ผมทำออกมาก็คือเอาไว้ใส่ของอย่างเดียวเลย แล้วก็จะมีช่องกระเป๋าเล็กๆอีกช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในเห็นไหมครับ ช่องนี้ก็จะไม่มีซิปไม่มีอะไรนะครับ เอาไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆใส่กุญแจใส่บัตรใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าก็จะเป็นลักษณะเหมือนทรงถังนะครับ ใส่ของข้างในอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ เนี่ย อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวกระเป๋านะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับรูปทรงมันนะครับด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับที่ผมคุยไปนะครับ ก็เป็นกระเป๋า 10 ชิ้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็เรียกว่านำมารีวิวรอบนี้เจอกันทุกทีถ้าผมเอาสินค้าของผมมารีวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือเป็นเสื้อผ้าเนี่ยก็จะมีราคาพิเศษ ถ้าไม่ราคาพิเศษก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ผมยังคงเอามาขายในราคาเดิมนะครับ คือ 260 เหมือนเมื่อตอนต้นปีที่ผมนำมา วางขายนะครับ แล้วก็จะแถมโปรโมชั่นให้ก็คือจัดส่งฟรี EMS ทั่วไทยนะครับ ตัวนี้เหมือนทุกครั้งนะครับ ก็เรียกว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ใบนี้ส่งนี้ยังพอมีเหลืออยู่นะครับ ก่อนที่จะจำหน่ายหมด ซึ่งทั้งหมดรอบนี้ผมคิดว่าก็น่าจะ ทรงแบบนี้ไม่รู้จะทำออกมาอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าทำก็อาจจะเปลี่ยนสีหรือยังไงผมต้องดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า ผ้าสีที่เห็นอยู่ตรงนี้10 สีที่ว่าตรงนี้สลับไปสลับมาเนี่ย ชุดนี้ผ้ามันหมดแล้วนะครับ ถูกแปลสภาพออกมาเป็นชิ้นงานอย่างที่เห็นหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าสั่งใหม่ไม่แน่ใจว่ายังจะมีสีแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนสีหรือไม่ก็เปลี่ยนแบบไปเลยนะครับ ฉะนั้นแล้ว เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะตามไปซื้อผ่านทาง Shopee ก็แล้วแต่นะครับ เอาที่สะดวกนะครับ 260 บาทฟรี EMS ทั่วไทยนะครับผม รอบนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ